บางบ้านสวดมนต์ทุกวัน ทำบุญไม่ขาด แต่ชีวิตกลับไม่เคยราบรื่น เงินทองหายาก โชคลาภไม่มา ทั้งที่ตั้งใจบูชาพระทุกวัน เคยสงสัยไหมคะ ว่าเพราะอะไร อาจไม่ใช่เพราะบุญไม่ถึง แต่เพราะบางสิ่งบนหิ้งพระกำลังถ่วงชีวิตคุณไว้โดยไม่รู้ตัว คืนนี้ ช่องศรัทธาซ่อนธรรม Channel จะพาคุณไปเปิดความลับสามสิ่งต้องห้ามบนหิ้งพระ ที่แม้แต่ครูบาอาจารย์ยังเตือนว่า อย่ามีไว้เด็ดขาด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องศรัทธาซ่อนธรรม Channel ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ทางช่องขอนำเสนอ เพื่อเป็นเกร็ดความรู้ เสริมกำลังใจ และเป็นอีกหนึ่งแง่มุมสำหรับผู้ที่สนใจค่ะ ที่เราอยากให้ทุกท่านตั้งใจฟังเป็นพิเศษ เพราะอาจเป็นเรื่องเล็กที่มองข้าม แต่กลับส่งผลใหญ่หลวงต่อชีวิตโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสามสิ่งที่ไม่ควรมีบนหิ้งพระ เพราะแม้เราจะสวดมนต์ทำบุญอย่างตั้งใจ แต่บางครั้งก็ยังรู้สึกว่าชีวิตติดขัด ไม่ราบรื่นอย่างที่ควรจะเป็น สิ่งเล็กๆที่เรามองข้ามไป อาจกลายเป็นเงื่อนไขที่ขัดขวางพลังดีในชีวิตโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณ แม้จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญแค่ไหน ก็ยังไม่พบกับความราบรื่นในชีวิต รีบเอาออกสามสิ่งต้องห้ามมีในหิ้งพระ ถ่วงชีวิต ปิดทางเงิน ขัดโชคลาภสำหรับชาวพุทธอย่างเรา แน่นอนว่าการย้ายเข้าบ้านใหม่ เข้าห้องใหม่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระ เรามักจะมีพิธีเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้าน ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล และมักจะเจอปัญหาเดียวกัน นั่นก็คือ ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหน หิ้งพระที่ตั้งควรหันไปทางทิศไหนถึงจะดี และมีทิศไหนบ้างที่ไม่ควรหันหิ้งพระไป ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสามสิ่งที่ต้องห้ามมี การวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน หากวางผิดที่อาจนำพาสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน สามที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน มีตรงไหนบ้าง เรามาดูกัน ถ้าหากเกิดว่าใครจะทำตามก็ไม่เป็นการเสียหายอะไร วางผิดชีวิตเปลี่ยน ตำแหน่งที่เหมาะสมของการวางหิ้งพระ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ลองทำตามดู เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชาไว้ในบ้านเสมอ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองปกปักรักษาคนในบ้าน เพิ่มความเป็นสิริมงคล แต่บางคนอาจจะไหว้พระทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน แต่ก็ยังพบกับเรื่องที่เดือดเนื้อร้อนใจ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เราวางหิ้งพระผิดจุดในบ้านหรือเปล่า แทนที่จะหนุนนำความเจริญ กลับกลายเป็นถ่วงชีวิต และขัดโชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หมายถึงองค์พระพุทธรูป พระสงฆ์ พระมหากษัตริย์ เทพฮินดู เทพจีน กุมาร นางกวัก สำหรับสามตำแหน่งที่เป็นข้อห้ามในการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนทันที ข้อที่หนึ่ง การวางหิ้งพระหันหน้าไปทางหลังบ้านของเรา หรือการวางหิ้งพระไปทางระเบียง ในกรณีที่เราอยู่คอนโด บางทีเราหันหิ้งพระหันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ออกไปทางหลังระเบียง หลังคอนโดเช่นเดียวกัน กับบ้านก็หันไปทางหลังบ้านไม่ได้เหมือนกัน เลือกทิศให้ถูก ถึงแม้บางคนบอกว่า ทิศหลังบ้านเป็นทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีที่สุด แต่ก็ต้องบอกว่าการหันไปหลังบ้านเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หันหลังให้เรา เวลาเราไปขอความช่วยเหลือ จะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเรา ทำให้ชีวิตของเราตกต่ำนั่นเอง ข้อที่สอง เราต้องมาดูว่า หิ้งพระของเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่ไม่ควรอยู่บนหิ้งพระหรือเปล่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรแยกตั้งโต๊ะ สิ่งแรกก็คือ หนึ่งเศียรปู่ฤาษี สองพระราหู สามท้าวเวสสุวรรณ อาจจะตั้งแอบกันคืออาจจะเป็นโต๊ะ หรืออาจจะเป็นอีกช่องหนึ่งไป อย่าให้มาอยู่ในโต๊ะหมู่บูชาเดียวกับพระพุทธรูป พระสงฆ์ และพระมหากษัตริย์ รวมถึงไม่ควรนำรูปบรรพบุรุษมาวางบนหิ้งพระ ควรจะวางอีกมุมหนึ่ง และกุมารนางกวักก็เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือสามสิ่งที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ลองไปเช็คดูกันค่ะ ว่าเรามีอะไรที่เราผิดพลาดหรือเปล่า หรือว่าเรามีอะไรที่เราพอจะแก้ไขได้หรือเปล่า คนที่ไม่รู้ย่อมไม่ผิด เพราะคุณไม่ได้มีการศึกษาในด้านนี้มา แต่ถ้าแล้วอยากให้ทุกท่านนั้นปรับเปลี่ยนให้ถูกต้อง เพื่อที่เราจะได้เจอสิ่งดีในชีวิต และต่อไปก็คือเรื่องของการถวายน้ำบนหิ้งพระ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าสำคัญ เพราะครูบาอาจารย์ท่านก็เน้นย้ำเรื่องของการถวายน้ำบนหิ้งพระ ว่ามีอานิสงส์อย่างไร ซึ่งเราก็จะคอยหยิบยกคำสอนของครูบาอาจารย์บางส่วน มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า น้ำเมื่อเราให้ เขาเรียกว่าน้ำใจไม่แห้งแล้ง มีอานิสงส์ทำให้เรานั้นสมบูรณ์เมื่อมีน้ำ มันจึงเป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่ง ที่ไหนถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่ เทพเทวดาเขาจะไม่อยู่ เพราะเทพเทวดาเขาต้องอาศัยน้ำเหมือนกัน เช่น ตั้งใจกรวดน้ำ บางทีกรวดน้ำลงไปไม่ได้ จิตไม่เป็นสมาธิเลย ต้องเอาน้ำเป็นสื่อก่อน การถวายน้ำพระให้รู้ว่า เราได้บูชาท่านอยู่ เคารพท่านอยู่ ถ้าไม่ให้น้ำแล้ว ถามว่าต้นไม้ถ้าไม่ให้น้ำ มันยังไม่เติบโตแข็งแรง ยังหากินเองไม่ได้ คิดว่าจะตายไหม บางคนห้องพระห้องเจ้า น้ำไม่มีเลย ในบ้านมีน้ำเต็มไปหมด แต่ในห้องพระห้องเจ้าแห้งไปหมด ยังไม่พอแมงมุมหยักใยขึ้นอีก ไอ้ท่านก็ยังไม่เป็นโทษเป็นภัย ที่สำคัญเมื่อเราเข้าไปในห้องพระ ก็จะได้ความสงบ วันพระก็ให้เราทำความสะอาดหิ้งพระ ถวายน้ำ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อให้เราเข้าถึงจิต เราจะเบิกบานอิ่มเอมแช่มชื่น การที่เราปัดกวาดเช็ดถูห้องพระ หิ้งพระ มันก็จะทำให้จิตใจเราสงบเยือกเย็น เพราะเราอยู่ใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาถึงบอกว่า บ้านใดที่มีห้องพระหรือหิ้งพระ ให้เทพเทวดาพรหมท่านมาสถิต ได้มาประทับฐาน ถ้าเราไม่ค่อยได้ดูแล เทวดาก็จะไม่ค่อยอยู่ ถ้าเราสวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำ เทวดาอยู่บ้านอยู่ช่อง พอเราไม่อยู่ ท่านก็ดูแลให้ นั่นคือสิ่งสำคัญ อย่างนี้ว่าทุกอย่างมันเป็นอุบาย สำหรับใครที่อยู่ห้องเดี่ยว ห้องคอนโดจะต้องมีอะไรกั้นเป็นฉากเพราะบางครั้งเราทำอะไรที่ไม่ควร เพราะฉะนั้นควรมีภพมีภูมิ มีม่านกั้นฉากกั้นให้เป็นมิติ อะไรที่เป็นมิติที่ถูกกั้นแล้ว ย่อมมองไม่เห็นอีกมิติหนึ่ง ความสูงความต่างก็เป็นมิติ ดังนั้นภพมันซ้อนภพมากมายจนนับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นบ้านเราจำกัดด้วยสถานที่ เราก็หาอะไรมากั้นซะ และทั้งหมดนี้ก็คือสามสิ่งที่ต้องห้ามมีในหิ้งพระ ที่อาจเป็นเหตุให้ชีวิตของเราติดขัดทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อรู้แล้ว อย่าเพียงฟังผ่านหู แต่จงฟังด้วยหัวใจ เพราะศรัทธาที่แท้ไม่ใช่แค่การบูชา แต่คือรู้ เข้าใจ และเคารพให้ถูกทาง หากหิ้งพระของคุณสะอาด บูชาด้วยใจ สวดด้วยสติ เทวดาย่อมมาสถิตอยู่ไม่ไกล ของให้ทุกบ้านทุกใจเต็มไปด้วยแสงแห่งบุญ และพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เกื้อหนุนชีวิต พบกันใหม่ในตอนหน้ากับศรัทธาซ่อนธรรม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ